การเกิดภาพบนคอมพิวเตอร์ ภาพบนคอมพิวเตอร์เกิดจากการเรียงตัวของจุดสีที่มีลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยมเล็กๆมากมาย ประกอบกันจนกลายเป็นภาพให้เรามองเห็น เราเรียกจุดเล็กๆนี้ว่าพิกเซล พิกเซลมาจากคำว่า picture กับคำว่า element เป็นหน่วยพื้นฐานของภาพ ในภาพแต่ละภาพจะประกอบไปด้วยพิกเซลจำนวนมากมาย ความละเอียด resolution จำนวนพิกเซลของภาพแต่ละภาพเป็นตัวที่บ่งบอกถึงความชัดของภาพ โดยจะเทียบจำนวนพิกเซลกับความยาวต่อนิ้ว ดังนั้นความละเอียดจะมีหน่วยเป็นพิกเซลต่อนิ้ว ppi หรือจุดต่อนิ้ว dpi ภาพโดยทั่วไปจะกำหนดความละเอียดประมาณ 100 ถึง 150 ppi ส่วนภาพที่มีความละเอียดสูงหรือคุณภาพดีจะมีค่าความละเอียดตั้งแต่ 300 ppi ขึ้นไป ในการแสดงผลของภาพ หากเคยทำงานด้วยคอมพิวเตอร์อาจจะเคยเจอปัญหาที่ว่าทำไมงานที่พิมพ์ออกมาจากเครื่องพิมพ์สี ดูไม่เหมือนตอนที่อยู่ในหน้าจอคอมพิวเตอร์เลย ทั้งนี้เพราะภาพเป็นภาพเดียวกัน แต่เมื่อนำไปแสดงผลผ่านอุปกรณ์ที่ต่างกัน ก็จะส่งผลให้ได้ภาพที่ออกมามีความคมชัดหรือความละเอียดไม่เท่ากัน เช่นรูปตัวอย่าง ภาพแรกเป็นภาพจากหน้าจอคอมพิวเตอร์ และภาพที่ 2 เป็นภาพที่พิมพ์มาจากเครื่องพิมพ์ เนื่องจากว่าความแตกต่างระหว่างขนาดพิกเซลหรือจุดเล็กๆทำให้มองเห็นภาพที่มีลักษณะที่แตกต่างกันออกไป ความละเอียดของภาพ หมายถึงจำนวนพิกเซลต่อพื้นที่การแสดงผล ภาพแต่ละภาพจะมีจำนวนพิกเซลที่แตกต่างกันออกไป ความละเอียดของจอภาพ หมายถึงจำนวนจุดที่มากที่สุดที่จอคอมพิวเตอร์สามารถผลิตได้ โดยความละเอียดในการแสดงผลของจอจะขึ้นอยู่กับวิดีโอการ์ดหรือการ์ดจอ ซึ่งจะมีความสามารถในการแสดงผลที่หลากหลาย เช่น ที่ความละเอียด 1024 x 768 พิกเซล หมายถึงจำนวนพิกเซลในแนวนอนมีค่าเท่ากับ 1024 และจำนวนพิกเซลในแนวตั้งเท่ากับ 768 ความละเอียดของเครื่องพิมพ์ คือจำนวนจุดเลเซอร์ที่เครื่องพิมพ์สามารถผลิตได้ต่อนิ้ว เช่น ถ้าเครื่องพิมพ์แบบเลเซอร์มีความละเอียด 300 จุดต่อนิ้ว นั่นคือเครื่องพิมพ์สามารถพิมพ์ได้ 300 จุดทุกๆ 1 นิ้ว ความละเอียดของ Image Setter Image Setter คือเครื่องเลเซอร์ที่มีคุณภาพสูง สามารถพิมพ์ลงบนกระดาษถ่ายภาพหรือฟิล์มได้ โดยสามารถพิมพ์รูปภาพให้มีความละเอียด 1,800 dpi ถึง 3,000 dpi